สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมีรายงานข่าวว่านายกรัฐมนตรีเดนิส ชไมฮาว ผู้นำของยูเครนนั้นเนี่ยครับได้โพสต์ข้อความลงบน เฟซบุ๊ก หลังการประชุมในนครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริการ่วมกับทางด้าน เอ็กเซล แวนทรอตเทรนเบิร์กผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการของธนาคารโลกหรือว่า World Bank นะครับรวมถึงทางด้านนางแอนนาบเยอร์ดี้รองประธานธนาคารโลกเนี่ยครับก็บอกว่ามีการระดมเงินกู้ยืมและก็เงินช่วยเหลือให้กับยูเครนทั้งจากสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรรวมถึงพันธมิตรอื่นๆผ่านหลายช่องทางของธนาคารโลกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงเวลานี้รวมแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยนั้นก็ราวๆ สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทด้วยกัน โดยทางด้านนายกรัฐมนตรีเดนิส ชไมฮาวระบุด้วยนะครับว่าธนาคารโลกนั้นกำลังทำงานอย่างแข็งขันในการสร้างกลไกใหม่ๆเพื่อดึงดูดเม็ดเงินและก็เงินช่วยเหลือรวมถึงเงินลงทุนสำหรับการที่จะไปฟื้นฟูประเทศยูเครนหลังจากผ่านพ้นความขัดแย้งและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นยูเครนก็จะเปิดตัวความร่วมมือกับทางด้านธนาคารโลกในส่วนของภาคพลังงานด้วยเช่นเดียวกันทั้งนี้ผลการประเมินร่วมกันที่มีการเผยแพร่ออกมาเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระบุว่ารัฐบาลของยูเครนคณะกรรมาธิการยุโรปและธนาคารโลกต่างคาดการณ์ว่ายูเครนน่าจะต้องใช้งบประมาณเนี่ยครับในการฟื้นฟูประเทศนั้นเนี่ยอยู่ที่ราวๆ สามแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยนั้นเนี่ยครับก็อยู่ประมาณ สิบสามจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านบาทด้วยกันสำหรับการที่จะแก้ไขสถานการณ์หลังเกิดความขัดแย้งนะครับโดยเฉพาะในการที่จะมาบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆภายในประเทศนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าหลังจากเสร็จสิ้นสงครามแล้วเนี่ยครับยูเครนนั้นเนี่ยเป็นหนี้ก้อนโตเลยทีเดียวสำหรับในการที่จะกู้เงินมาเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตที่เกิดขึ้นในประเทศ รวมถึงมาซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานต่างๆและก็ในการที่จะมาอัดเม็ดเงินสู่ภาคเศรษฐกิจนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจนั้นกลับมาฟื้นตัวได้เหมือนเดิมก็คงต้องใช้เวลานานพอสมควรสำหรับในส่วนของยูเครนนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าสถานการณ์สงครามที่เกิดขึ้นนั้นมีแต่ความสูญเสียหลายฝ่ายก็แปลกใจนะครับว่าทำไมทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้รวมถึงนายกรัฐมนตรีเดนิส ชไมฮาวนั้นเนี่ยถึงไม่เข้าสู่โต๊ะเจรจากับทางด้านรัสเซียนะครับเพื่อที่จะหาเงื่อนไขที่ดีที่สุดให้กับประเทศตัวเองดีกว่าพาประเทศนั้นไปอยู่ในความขัดแย้งแล้วก็เรียกว่าเวลานี้ประเทศกลายเป็นหนี้มหาศาลประชาชนส่วนหนึ่งนั้นไร้ที่อยู่อาศัยต้องอพยพไปอยู่ใน ประเทศอื่นๆในสหภาพยุโรปเนี่ยอีกเป็นจำนวนมากนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นเกาะติดมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากต่างประเทศในทุกๆวันจากช่องถาอินเตอร์นิวครับ